รักครั้งใหม่สดใสกว่าเดิม มีฝ่ายชายเข้ามาเติมเต็มคำว่าครอบครัว แม้ว่าฝ่ายหญิงจะมีลูกติดก็ตาม เปิด 6 ดาราสาวคนดัง มีแฟนดีดูแลลูกติด เริ่มต้นรักใหม่จนแต่งงาน มองข้ามไม่ติดใจแม้ว่าอีกฝ่ายจะเคยมีครอบครัวมาก่อน แถมยังมอบความรักและความอบอุ่นเข้ากับลูกๆของพวกเธอได้เป็นอย่างดี ลงเอยด้วยการแต่งงาน จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คนที่ 6 แพท ณปภา รับข่าวดีตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ เข้ามาเป็นรักต่างวัยหนุ่มข้างกายแพท ณปภากับพีชานนท์จากที่ก่อนหน้านี้ได้มอบแหวนเพชรนิ้วนางข้างซ้าย เพื่อเป็นการหมายมั่นเอาชนะใจหลังจากที่คบหากันมานานถึง 2 ปี จนกระทั่งพีชานนท์ได้เผยความเซอร์ไพรส์รับปีใหม่ด้วยการคุกเข่าขอแพท ณปภาแต่งงานที่อิตาลี อีกทั้งหนุ่มพีก็ยังมอบแหวนเพชรกว่า 3 กะรัตมูลค่ากว่าล้านบาทให้กับแพทสวมใส่ เป็นของขวัญแทนใจความรักครั้งนี้สมกับคำพูดที่ว่าคนนี้ไม่เคยทำให้แพทร้องไห้เลย กับคำมั่นสัญญาว่าจะดูแลแพทแล้วก็ลูกแพทให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ พิสูจน์ให้เห็นแล้วล่ะค่ะว่าแพทนั้นเจอคนที่ใช่แล้ว จากทัศนคติในการเป็น single mom ของแม่แพทก็ส่งต่อมาให้ลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งที่เป็นเด็กนิสัยน่ารักร่าเริงวางตัวดีเข้ากับคนง่าย จึงไม่แปลกใจที่จะสนิทกับหนุ่มพีได้อย่างรวดเร็ว แถมหนุ่มพีก็ยังทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดี ดูแลน้องเรซซิ่งเสมือนเป็นเพื่อนสนิทอีกคน และเวลาไลฟ์สดขายของด้วยกัน พีชานนท์ก็จะเข้ากับน้องเรซซิ่งได้เป็นปี่เป็นขลุ่ย กลายเป็นโมเมนต์อบอุ่นเติมเต็มความสดใสให้กับครอบครัวนี้ ต้องยินดีกับสาวแพทด้วยนะคะ คนที่ 5 นุกสุธิดา ผ่านมรสุมชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพหรือแม้แต่เรื่องของความรัก กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้กับสามีอย่างมูฮัมหมัดฮากิม แฟนหนุ่มชาวมาเลเซียจนแต่งงาน ไม่ติดใจถึงแม้ว่าฝ่ายหญิงนั้นจะมีลูกติดก็ตาม มองว่าเธอนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเมื่อลูกๆของนุกโตขึ้น ก็ยังทำหน้าที่คุณพ่อให้กับน้องปิปโป้ป้าแตง และก็ยังมีน้องอดัมมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ เติมเต็มคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น จนภรรยายังเอ่ยปากชมเลยว่าสามีเป็นทั้ง partner ที่ดีให้คำปรึกษาช่วยกันดูแลลูกได้เป็นอย่างดี คนที่ 4 แอนซีเรียม รักครั้งใหม่กับสามีฝรั่งตาน้ำข้าวนักธุรกิจชาวอังกฤษอย่างจัสตินเทสรักต่างวัยต่างเชื้อชาติฝ่าครหาเกาะสามีกิน รวมถึงการแสดงออกถึงความรักที่จัสตินนั้นมีให้กับสาวแอนก็ไม่มีตกบกพร่อง ส่งต่อไปยังลูกสาวอย่างนนนี่นนลลี ซึ่งเธอนั้นก็ไม่ติดใจกับการมีจัสตินเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว โดยเธอให้เหตุผลว่าเห็นแค่แม่มีความสุขก็มากพอแล้ว และการที่มีจัสตินเข้ามาทำให้ดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกับแม่หรือแม้แต่กับตัวเธอเอง ไม่ทำให้เธอรู้สึกว่าเป็นส่วนเกิน ปฏิบัติกับเธอเหมือนกับลูกแท้ๆให้แต่สิ่งดีๆ รวมถึงการปรับตัวระหว่างแม่แอนกับลูกสาวอย่างนนนี่ก็เป็นสามีจัสตินเนี่ยแหละที่เข้ามาช่วยประสานอธิบายให้คนเป็นแม่เข้าใจมากยิ่งขึ้น มีการปรับตัวหาทางออกตรงกลาง ถึงว่าสามีคนนี้ของแม่แอนยังไม่เพียงแต่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแต่ก็ยังเข้ามาเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นอะไร จึงไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมถึงรักครั้งใหม่ครั้งนี้ของแม่แอนถึงได้สดใสขนาดนี้ คนที่ 3 ดีเจดาด้าวรินดา เริ่มต้นใหม่กับสามีชาวต่างชาติอย่างเจสันแวง แต่งงานกันมานานเกือบ2 ปีกว่าแล้ว โดยดีเจดาด้าได้เผยว่าโชคดีของเธอที่ลูกชายนั้นไม่มีท่าทีห่วงแม่ เพราะว่าเป็นเด็กที่ใจกว้างและก็เข้าใจแม่มากๆ เนื่องจากแม่ลูกคุยกันทุกเรื่องตลอดเวลา และวันที่เจสันเดินเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตน้องดีนเขาก็โอเคมากๆ และก็โชคดีอีกขั้นก็คือเจสันนั้นเป็นคนที่รักเด็กด้วย ทุกวันนี้เขาดูแลน้องดีนดีมากๆ เวลาเธอไปทำงานตอนกลางคืนก็สามารถให้พาลูกชายเข้านอนได้ อีกทั้งเขายังกลายเป็นครูสอนภาษาอังกฤษสอนเลขให้กับลูกชายด้วย เพื่อหวังที่ว่าอยากทำอนาคตที่สดใสให้กับน้องดีนลูกชายของดีเจดาด้า คนที่ 2 แจงปุณณสาจะเหมือนเป็นการปลดล็อกทั้งสองฝ่ายเมื่อแจ๊ดออกมาประกาศว่าครอบครัวของเขามีลูกทั้งหมด 4 คน ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งสองนั้นต่างฝ่ายต่างมีลูกติดทั้งคู่ แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเลยก้าวข้ามผ่านกำแพงผ่านเรื่องราวมากมาย ทั้งสุขและก็ทุกข์ทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกๆทั้งหมด 4 คนฝ่าอุปสรรคเข้าสู่ประตูวิวาห์เมื่อช่วงปี 56 และในวันครบรอบแต่งงาน 9 ปี ทางแจงก็ได้พูดถึงสามีที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานกว่า 10 ปี และการเลือกแต่งงานนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ถ้าตั้งใจเดินไปด้วยกันก็ไม่ยาก ขอให้เชื่อใจซึ่งกันและกัน ยอมกัน อดทน แม้ว่าเส้นทางที่เลือกมันจะไม่สวยงามสักเท่าไหร่ เราก็เดินด้วยกันมานานแล้ว มีทะเลาะ มีหัวเราะ มีร้องไห้ เราก็เคยผ่านกันมาหมดแล้ว ขอบคุณที่แจงเลือกผู้ชายไม่ผิดคนเลย แจ๊ดดูแลดีทุกคนมากๆ เสียสละตัวเองทุกอย่าง ไม่ได้นอน ไม่ได้หยุดก็ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ครอบครัวกินอิ่มนอนหลับก็แค่นั้นพอ ตลอด 10 ปีที่อยู่ด้วยกันมา ผู้ชายคนนี้มีแต่ความรักที่มอบให้ ก็ยังจะพูดเหมือนเดิม แจงจะดูแลแจ๊ดให้ดีที่สุดเหมือนที่แจ๊ดดูแลแจง วันแรกเป็นยังไง วันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือรักกันมากขึ้นจริงๆ ไม่ว่าจะทางไหนที่ทำให้เธอเจริญขึ้น เราก็จะเดินจับมือไปด้วยกัน คนที่ 1 โบชยาดา ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกับแบงค์กิจพลที่ถือว่าเป็นผู้ชายที่หายากที่สุดคนหนึ่งเลย เห็นตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ กับลูกชายของแม่โบอย่างน้องอาชิ แสดงเห็นถึงความห่วงใยตามใจแม่โบกับน้องอาชิ ไม่เคยบ่นแล้วก็ไม่เคยพูดว่าเหนื่อยเลย เป็นหัวหน้าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบที่สุดจนต้องชื่นชมในความรักและความเอาใจใส่ที่มีต่อครอบครัวของแม่โบ นอกจากนี้ก็ยังเป็นคุณลุงที่ดีให้กับน้องนาตาชาหลานสาวสุดน่ารักลูกสาวของฟุกเกิกพลแสดงออกถึงมิตรภาพที่ดีให้กับสองฝ่ายส่งต่อไปถึงลูกๆ